สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะท่านผู้ชมเป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่ว่าฝันได้จักมือล่ะคะ
หน่วยฝันได้มือสองมือแล้วละ
ประมาณนี้เนาะ
แม่น
ฝันแนวใดคะคุณแม่
ฝันว่าอัน ไปเล่นน้ำมูนี่ล่ะ
ค่ะ
มาใน คนนั่นหลายคนได บักหลายคนหากบ่ฮู้จักเขาดอก
ค่ะ
มีผู้ชายผู้หนึ่งเอาเงินมาให้แม่น่ะมันเป็นแบ่ง50
อืม
ว่าเอาเงิน ก็จับเอาน้ำเพิ่น
ค่ะ
เป็นเงินแบ่ง50แม่ก็บ่ได้ฝันยาวเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
บาดนี้ก็รับต่อไปอีกในคืนเดียว
ค่ะ
ก็ฝันว่าไปใส่เบ็ด บาดนี้ได้ปลาคอตัวบักจ้ายใหญ่อีหลีปลาคอนั่น
อืม
ใหญ่จนได้อุ้มมา
ค่ะได้อุ้มมาพร้อม
อุ้มมาพร้อมมันตัวใหญ่แห้งยาวก็ยาว
อืม
ฝันในคืนเดียวหั่นละ
ค่ะ
ตอนแรกฝันว่าเขาเอาเงินให้50 บาท รับไปอีกฝันว่าได้ไปใส่เบ็ด ก็ได้ปลาคอตัวบักใหญ่ใหญ่จนได้อุ้มจนได้ลากมามันใหญ่แห้ง
จักโตปลาคอ
โตเดียว ปลานั้นบ่ตายได้มานะยังเป็นๆสดๆอยู่
โอ้ จนได้อุ้มเอาใหญ่แห้ง
จนได้อุ้มเอาใหญ่แห้ง
ฝันซ้ำนี่บ่คะคุณแม่
ยายก็ฝันซ้ำนี่ล่ะฝันบ่ยาวดอก
ค่ะ
ตาสิตีเป็นเลขก็สิว่าจังไรล่ะปลากระเป็ดเนาะ
ค่ะ
ปลากระเป็ด เฮาน่ะ เฮาอุ้มมานั่น
อุ้มนี่
อุ้มนี่สิว่าจังไรมือเฮาท้องเบื้องเฮาอุ้มมามันตัวใหญ่แห้งนะปลา
อืม
หักตัวเดียว
คุณแม่กับผู้เฒ่า
แม่น
สิบ่เป็นเก่าบ่ล่ะ
เป็ดเก่าบ่
89 891หรือ198บ่ เพราะว่าปลานี่มันตัวเดียว ได้ปลาแค่ตัวเดียว
แม่นบ่
หรือคุณแม่คิดว่าจั่งใด
ถ้าเฮาแปลใส่ตัวเลขเนาะสมมุติว่าเฮาสิตีความฝันสองความรวมเข้ากันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็น589หรือ 581จังซี้เพราะว่าปลามันตัวเดียว
ห้า ห้ามาแต่ไส ห้ามาแต่ไสคุณ
5นี่เฮาจับออกจากว่ามีคนเอาเงินให้50 บาทเฮาสิตัด 3โตใส่นะ
อืม อ๋อ
ถ้าเฮามาเล่น2โตเฮาก็สิเล่นแต่50 05ถ้าเฮาจับมาใส่กันมันก็สิเป็น589หรือ581ก็เป็นได้
อืม คุณแม่สิให้589
แม่น
กับ581
กับ581 บาดนี้เลข2ตัวเฮาก็ตัดเล่นทีละ 0550ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
อืม ค่ะ ค่ะ589กับ581
แม่น
อืม981เอาบ่มักบ่
ก็แล้วแต่ FC เพิ่นสิมักเนาะ
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอา
แล้วแต่ผู้ชมเพิ่นสิตีเอา
ค่ะแต่ว่าแนวทางคุณแม่ให้มา3ตัวก็คือ589กับ581 ค่ะ2ตัวนี่ก็คือ50
แม่น 50
กับ81เนาะ50กับ81นำค่ะ
81
เป็นแนวทางเพราะว่าปลาเป็นบ่แม่นปลาตายเนาะ
81 แม่ ปลาเป็นปลาตาย
ปลาก็เป็นปลาคอใหญ่ค่ะ หรือท่านผู้ชมสิตีเอาจากเบ็ดก็สามารถตีได้
แม่น
เพราะว่าเพิ่นไปซิด
เบ็ดก็เป็นเจ็ดเด้เนาะเบ็ด
ค่ะ
ฮะแม่นอยู่บ่
เบ็ดนี่เป็น7จังได๋ก็เป็น 7 ค่ะ
เบ็ดนี่เป็นเจ็ดเนาะ แล้วคันเฮาสิตีจากเบ็ดนำมันก็เป็น8778เนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าตีจากปลาออกมาใส่เบ็ดน่ะนะ
ค่ะเพราะว่า1กับ7นี่มันตัวเดียวกันเนาะค่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่าปลาตัวหนึ่งเนาะค่ะเป็น81ก็ได้ หรือสิเป็น87ก็เป็นไปได้
เป็น 87ก็เป็นได้
ค่ะ
โตกันเฮาเนาะ
เอากันหน่อยนำเนาะถ้าว่าสั่นเอา87นำกันไว้เพราะว่า 81ก็ได้แล้วเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ค่ะเป็นแนวทางของแม่แสงค่ะในงวดวันที่2 มกราคม68เนาะค่ะเป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าขีดที่ 3แล้ว
ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่ต้อนรับปีใหม่สุขุสุขคนเนาะคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่นี่ให้3โตเข่ามาแล้วเนาะคุณแม่งวดที่ผ่านมาค่ะ2โตกับเข่า3โตกับเข่าเนาะค่ะงวดนี้ขอให้มาอีกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า แม่น แม่น
ค่ะเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะแสดงว่าโชคเปิดดวงเปิดแล้วเนาะค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น แม่น
ค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่แม่ก็ฝันส่ำนี้
มีซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณแนวทางจากแม่แสงค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แสงค่ะในงวดวันที่2 มกราคม68นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายค่ะคุณแม่นี่เพิ่นฝันอยู่2เทื่อในคืนเดียวเพิ่นว่าค่ะ ในเทื่อแรกเนาะค่ะเทื่อแรกที่เพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันว่า เขาเอาเงินมาให้เพิ่นว่าค่ะ50 บาทเพิ่นว่าก็ได้เอานำเขาเนาะค่ะใบ50เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ให้เลข50มาเนาะค่ะเป็นจำนวนเงินเนาะค่ะแล้วก็มาฝันต่ออีกเพิ่นว่าในคืนเดียวกันนี่ละเพิ่นว่าฝันว่าได้ไปซีดเบ็ดเพิ่นว่าค่ะ ไปตกเบ็ดเนาะค่ะได้ปลาค้อใหญ่มาตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่นว่าค่ะได้มาตัวเดียวเพิ่นว่า ได้ตัวใหญ่แห้งจนได้อุ้มมาเพิ่นว่าค่ะแนวทางของคุณแม่เนาะค่ะเพิ่นให้มาก็คือ581เนาะค่ะ5นี่ตีมาจากไสตีมาจากในฝันแรกเนาะค่ะเพิ่นว่าฝันว่าเขาเอาเงินมาให้50 บาทเนาะค่ะเพิ่นจับหามาเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มาต่อปฏิดปะต่อกับฝันที่สองเนาะค่ะฝันที่สองนี่ฝันเห็นปลาเนาะค่ะได้ปลาเนาะค่ะปลาน้ำ8เพิ่นว่าแล้วปลาตัวหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับหนึ่งใส่เนาะค่ะ ร่วมกันเลข3ตัวเพิ่นให้มา581เนาะค่ะตีจากฝันค่ะแล้วก็3ตัวอีกคุ้มหนึ่งก็คือ589เนาะค่ะ5นี่จับมาจากฝันที่แรกเนาะค่ะเขาเอาเงินให้50 บาทจับหามาเพิ่นว่าค่ะแล้วก็8นี่ตีจากปลาเนาะค่ะปลาน้ำ8 9นี่ตีจากน้ำของผู้เฒ่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เลข3ตัว589เนาะค่ะตีจากฝันค่ะ ส่วน50นี่เป็นจำนวนเงินเนาะค่ะ เป็นจำนวนเงินในฝันแรกเนาะค่ะ ฝันแรกนี่ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้50 บาทเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เอานำ เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้50มาเนาะค่ะ แล้วก็81ค่ะ ตีจากฝันปลาค้อใหญ่เนาะค่ะ น้ำแปดอยู่แล้วเนาะค่ะ ปลาตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้น้ำหนึ่งเนาะค่ะ รวมกันสองตัวนี่ก็คือเป็น 81 เพิ่นว่าตีจากฝันเนาะค่ะ แล้วก็87ค่ะ ตัวนี้ก็ตีจากฝันคือกัน ปลานี่น้ำแปด เพิ่นว่าเจ็ดนี่ตีมาจากเบ็ดเนาะค่ะ 87 ตีจากฝันเลขสองตัวเป็นแนวทางของแม่แสงค่ะ ในงวดวันที่ 2 มกราคม 68 ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ